สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวพามา test รถบดนะคะ เป็น SAKAI TW500 กันนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้น test เลยนี่ เปิดระบบสั่นสะเทือนเรียบร้อยนะคะ ขึ้น test กับกองดิน ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างสูงมาก ค่อนข้างมีความชันมากนะ ตัวนี้แรงเหลือๆนะคะ นี่คือสั่นไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อหน้าเหล็กล้อหลังยางนะคะ เป็นล้อหลังยาง 4 เส้นเนาะ TW500 รุ่นยอดฮิตนะคะ สำหรับตัวนี้ข้างหลังก็สามารถที่จะเป็นมันจะมีเป็นสเปรย์น้ำมันเนาะ2ตัวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวล้อเหล็กด้านหน้าจะเป็นสเปรย์น้ำอย่างเดียวเอวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดตัวเครื่องให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าขนาดอยู่ที่ 4 สูบนะคะ สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 081 นะคะ 830 2909 นะคะ ขอบคุณค่ะ